นี่นะคะมารีวิวนะคะรถเก๋ง โตโยต้าสามห่วงนะคะเครื่องนิ่งๆนะคะ น้ำนิ่งดีนะคะ รถหน้าตาเดิมดี เครื่องดีไม่ไอไม่พ่นนะคะเครื่อง ซี เอ นะคะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ โตโยต้าสามห่วงนะคะ ปี เก้าสิบสอง พวงมาลัย power นะคะเกียร์ออโต้นะคะเดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนะ นี่ รถเก๋งหลักหมื่นน่าใช้นะคะ ภายในเบาะกำมะหยี่นะคะ สะอาดแอร์เย็น เกียร์ออโต้นะคะขับง่ายนะคะไมล์สองแสนกว่า ระบบไฟไมล์ติดครบนะคะ แอร์เย็น ฝาเปิดแบบดึงนะคะนี่ชายน้ำ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะคะโดยรวมนะคะพร้อมใช้งานนะคะ นี่ไม่โทรม ภายใน สะอาดนะคะ นี่ด้านหลัง รถน้ำมันล้วนนะคะแก๊สยกเลิกไปแล้วนะคะไม่มีแก๊สนะคะไม่ได้ใช้แก๊ส นี่ให้ดูท่อ โอ้น้ำออกท่อเลยเครื่องดีจัดนะคะเครื่องดีมากนะคะคันนี้ อ่านี่ชายน้ำ รถไม่มีผุนะคะภายในสวยสะอาดนะคะแอร์เย็น นี่ เครื่องนี่เครื่องติดอยู่นะคะเครื่องเงียบมากแอร์เย็นนะคะ ใครหาใช้งานนะคะรถเก๋งหลักหมื่นนะคะขับง่ายนะคะ รับส่งนักเรียนก็ได้นะคะผู้หญิงใช้ ใช้งานง่าย ขับง่ายเข้าเมือง สบายนะคะเกียร์ออโต้ อ่านี่นะคะใครสนใจนะคะ โดยรวมนะคะสอบถามเข้ามาได้นะคะสีสันสวยนะคะรอบคัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโตโยต้านะคะสามห่วง ปี เก้าสอง นะคะพวงมาลัย power เกียร์ออโต้นะคะ เปิดเบาๆค่ะ ภาษี หกห้า นะคะ เปิดเบาๆค่ะ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ดูรถนครปฐมนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม เจ็ด เก้า แปด เก้า สาม นะคะ ค่ะ